ค่ะช่วงนี้เราก็จะมีเบื้องหลังละครให้ชมกันหลากหลายเรื่องด้วยกันนะคะไปที่เรื่องแรกกันก่อนค่ะ
ค่ะ
กับกองละครเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษนะคะ ซึ่งฉากที่จะได้ชมเนี่ยเป็นฉากเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของพระนางนะคะ
ค่ะ
จะมีอุปสรรคยังไงบ้างนะคะ ก็ไปติดตามค่ะ เรื่องนี้เนี่ยนะคะ ก็ได้เจมส์มากับคิมเบอรี่นะคะ
ค่ะ
ไปติดตามค่ะ
มีเหตุให้ต้องผิดใจและต้องปะทะฝีปากกันอยู่ตลอดสำหรับคุณหมอสัตวัฒน์และอนุสยาในละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ อย่างการจัดงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์เฟอร์นิเจอร์ในเรื่อง ทั้งคู่รับงานด้วยกันมีอันต้องพังแบบไม่เป็นท่า เบื้องหน้าต้องดราม่าเข้มข้นแต่เบื้องหลังการถ่ายทำทั้งเจมมาและคิมเบอรี่กลับสนุกสนานกับการได้เป็นพรีเซนเตอร์ โดยเฉพาะนางเอกของเรื่องขันอาสาออกแบบท่าทางการโพสต์ ร่วมกับสินค้า เพื่อให้ออกมาดูสมจริงมากที่สุด
เปิดตัวโซฟาชื่อโอบค่ะ
ครับผม คนคิดท่าอยู่ตรงนี้ครับผม
อืม ใช่คิดมาค่ะ
คนนี้ แล้วก็บอกว่าเจมส์นั่งอย่างนี้องศานี้เปิดขาเท่านี้อะไรอย่างนี้แล้วคิมเขาก็จะลงมานั่งตรงนั้นพอดี
เพราะว่าเป็นท่าเป็นโอบไงคะ
ใช่ อืม
เฟอร์นิเจอร์ชื่อโอบก็เลยต้องโอบกัน
ใช่ ตอนแรกคิดว่าจะโอบคิมไม่ได้ไม่ได้นะเพราะ แต่แต่แต่บอกว่าโอบได้ง่ายกว่าที่คิดครับผมเพราะตอนนี้เขาผอมลงแล้ว
ถ้าเรื่องนี้คือเวลาไหนที่มีอีเวนต์เนี่ย อีเวนต์นั้นจะพัง
ใช่ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานงานอีเวนต์งานอะไรก็ตามนะครับ ประกวดอะไรก็ช่างก็
งาน หน้ากากงาน
จะต้องมีใครสักคนไปทำงานพังครับผม
ใช่
ครับผม
คนมาป่วนตลอด
อืม
นี้หลังจากฉากเนี้ย จะเริ่มดราม่าแล้วฝากด้วยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเจมเอ้ยเจมเนี่ยน่าสงสารมากในเรื่องนี้กำลังจะโดนตบอีกแล้ว
ครับผม ครับผม
ทางนี้เปลี่ยนเป็นมือซ้ายให้อ่ะ
เอาไม่เอาครับมีแหวนครับ เอาเอามือขวาเหมือนเดิมดีกว่า
เดี๋ยวพลิกแหวนให้เป็นอย่างนี้
โอ้ย ขอบคุณมากครับ กลับบ้านก็จะมีรอยแหวนที่หน้าไว้นะครับผม
วรุณรัตน์กลพันธ์รายงาน
โอ้เรื่องนี้ดูเหมือนว่าเจมส์มาเนี่ยจะเปลืองตัวไม่น้อยเนาะ
ดูเป็นผู้ถูกกระทำนะคะเอ๊ะยังไง <chuckles>
อ่าน่าสงสาร